ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้บ่ทันแก่
นี่แม่นี่แม่ เก็บของไว้ออกพรรษาอ๋อเนาะ
หมากหุงสุก
อืม
หมากหุงสุก หุงสุก ได้บ่
อืม
โอ้ บุบ
สาธุ
โอ้ ลงตารางครับ ถือพอดี โอ้ กล้วยล้มลงตัวนี้
โอ้ยล้มแล้วโอ้ยเขาว่าสิมาค้ำอ่ะ
ล้มลงแล้ว
โอ้ยนี่หลายน่ะ พุ่นเคี้ยหนึ่งน่ะ
โอ้ย มันมาค้ำ หุงสุก
หวานสุดยอดหวานเห็นว่านี่ก็ล้นถิ่มนี่เน่าหมดนี่
หุงสุกหุงสุก หุงสุก
ไม่ค่อยได้ดูแลโอ้ยกล้วยเคี้ยนี่ดกๆน่ะ
นั่นแหละ เออ
งั้นขึ้นเบิ่งหุ่นเต่าดิน พุ่นน่ะ นี่ก็เท่าทิมเบิดนี่ พุ่นเห็นบ่พุ่นมันเท่าพุ่น
โอ้ มันมีหมากอยู่นี่
ห้วยหมามันหลายอยมบ่ได้ต่อย
หมากบวบใหญ่ โอ้
อึดทำบ่อยู่นานบ่ได้กิน
เนาะ <coughs>
โอ้ย
ได้บ่
เราสิปั๊มลงมาเบิดนี่มันอยู่บนดิน
อ้อมปลา อ้อมใส่ปลา
อืม อ้าว มาถึงผลหลายเครื่องนี่อยู่ต้นสัตว์
โอ้ย จนสิแก่กันแล้วตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้บ่ทันแก่
นี่แม่นี่แม่ เอาแม่
บ่พี่
สองหน่วยสามหน่วยผมเรียกคนน่ะ
หน่วยนี่โอ้ หน่วยใหญ่แท้ตัวนี้
มันมีแตะปลายบ่ได้เฮ็ดตอยบ่ได้หัวซามัน อึดกินสมองของกับของน่ะ
ครับ เออ
ว่าที่เขาลงมานี่ล่ะ เห็นมาอยู่ดู
ขึ้นนำต้นไม้นี่แหล้ว มันเฟื่อย
สูงหมดแล้วเอาบ่ได้ นี่คือต้นซาดอึดแต่บ่
รับ
พุ่นอากลากอยู่พุ่น
แก่
พุ่นน่ะ พุ่นอยู่ต้นซาดเห็นบ่พุ่นมันไว้ไง
แก่ก็
เนี่ยพุ่นน่ะ
หอมอยู่ครับ หอมอยู่ หอมอยู่ หอมอยู่
โอ้ยก็แซ่บแล้วเนาะเอาอีกหน่อยนึงกันน่ะ
หอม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  ตกลงมาแตกครับ แต่ว่าก็ใหญ่คักอยู่
มาเอาหน่อยนี่
พู้นน่ะ
พุ่นน่ะ
เบิ่ง เห็นกกสาดนะครับ
โอ้ย แฮงใหญ่ๆ อยู่ปลายๆ แฮงหน่วยใหญ่ตัว
โอ้ อ่อมใส่กบ อ่อมใส่ปลา
ปลายสัตว์
โบก
นี่เกือบถึงแล้วของ
นี่ นี่ พอแล้วมั้ง
โอ้ย หน่วยหนึ่ง พอแล้ว ไป ไปถึงเมื่อทางนี้ เอาของหุงใส่น้ำเจ้า
หมากบวบ บักฮุ่ง ฮัลโหล บักฮุ่งก็เต็มที่แล้วครับ บักฮุ่งใหญ่หลาย งามๆ มา ไปดำ เมือ พากันกินซะ กินแล้วก็นอนซะ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน